แจ้งแอดมินดึงเข้ากลุ่มได้ นะครับนะถ้าผมมีแนวทางนะครับแนวทางรัฐบาลมาก่อนเดี๋ยวผมส่งให้ นะคือหลักๆเลยอ่ะทุกคนจะได้เลขสายด่วนนะสายด่วนนี้ทุกคนจะได้ก่อนแน่นอนนะครับใครที่อยู่ในกลุ่มนะครับจะได้เลขแนวทางสายด่วนรัฐบาลก่อนแน่นอน นะ อ่า โอเคเนาะขอให้ทุกคนโชคดี นะครับสวัสดีแม่เมย์นะครับสวัสดีครับ สวัสดีคุณแนนด้วย อ่าอย่าลืมนะครับก่อนจากการฝากทุกคนจิ้มลิงก์ด้านล่างก่อนนะนะครับขอคนละหนึ่งจิ้มก็พอ ขอคนละหนึ่งจิ้มครับนะใช้เวลาไม่นานบ่เกินบ่เกินสิบวิครับ จิ้มลิงก์ด้านล่างเสร็จนะครับจิ้มลิงก์ด้านล่างเสร็จเพิ่มเพื่อนเลย นะครับอ่าแล้วก็นะครับนะก่อนจากกันนะครับฝาก สบู่เมย่ามิ้นคอลลาเจน soap ไว้ด้วยนะครับเนาะ ใครสบู่หมดนะครับ สนใจสั่งได้ นะสนใจสั่งได้นะครับสามก้อนหนึ่งร้อยบาทนะครับก้อนละสามสิบเก้า สามก้อนหนึ่งร้อยนะครับ นะผู้ใดผิวใหม่นะครับนาเลียนาดำนะผิวใหม่เนาะมีปัญหานะครับช่วงนี้เจอแดดบ่อยนะครับแนะนำใช้ตัวนี้ได้นะครับนะอย่างน้อยนะครับมันจะช่วยในการในในเรื่องแบบ รักษาผิวหน้านะครับถ้าถ้าตรงไหนนะครับที่มันดำนะครับมันดำหรือมันโดนแดดบ่อยๆนะครับมันก็จะเฮ็ดให้หน้าเฮาเสียได้นะครับแล้วอีกหนึ่งอย่างนะครับคือการรักษาสิวนะครับตัวนี้ก็ใช้ได้เป็นอย่างดีเหมือนกันนะครับผมนะเคยเป็นสิวครับผมก็เป็นสิวเหมือนกันนะครับ อ่า อ่าฮะจิ้มลิงก์ไหนคะไม่มีลิงก์เอาก็สิบ่มี มีนะครับฝากลิงก์พรีเซนเตอร์สบู่ข้างหลังเอาไม่มีลิงก์เหรอครับ สักครู่นะ หายไป โอเคนะครับอ่าอ่าอ่า ไม่เป็นไรนะครับเนาะอ่าถ้าท่านใดนะครับสนใจนะสนใจสั่งสบู่นะครับพิมพ์คำว่าสนใจขึ้นมาเนาะ ใครสนใจสั่งสบู่นะครับพิมพ์คำว่าสนใจขึ้นมานะทุกคนเห็นเป็นเลขอะไรจ๊ะ ทุกคนเห็นเป็นเลขอะไร คนเห็นเป็นเลขอะไรครับ สวัสดีครับสวัสดีคุณก้อยนะครับสวัสดีครับ คุณปลื้มจิตสวัสดีครับ สวัสดีจ้าสวัสดีจ้านะครับ รูดแปดค่ะอาจารย์งวดนี้ นะ เฮ้ยเกียรติจังคนรู้ใจนะครับ <laughs> วอลเลนวอลเลน นะคือนะครับนะผมผมจะบอกสู่ฟังนะครับนะแปดห้านะครับตัวเปิดก่อนหน้านี้เป็นแปดสองนะครับแล้วก็เลขก่อนดังนะครับนะเลขก่อนดังแปดห้า ก่อนหน้านี้เลขตัวเปิดนะครับแปดสอง เอาง่ายๆเลยนะครับรัฐบาลงวดนี้นะครับเนาะอ่ะแปดร้อยกว่าท่านตรงนี้นะครับบอกก็คือบอกสู่กันฟังเนาะ นะครับ คือตอนนี้มันยังไม่แน่นอนนะครับแต่ที่แน่ๆนะครับคือเลขแปดมาแน่นอนครับ เลขแปดมาแน่นอนนะครับบอมาในเลขตัวฟันก็มาในเลขตัวรองพี่น้อง นะไม่มาในเลขตัวฟันก็มาในเลขตัวรองนะครับไม่ตัวฟันก็ตัวรองนะครับสำหรับเลขแปดรัฐบาลงวดนี้แปดมาแน่ ใครที่ชอบเลขแปดใครที่อ่า มักเลขแปดอยู่แล้วนะครับผมแนะนำหอยนะหาเลขตัวใดก็ได้นะครับที่มันมีอ่ามีเลขแปดติดอยู่นะครับห้อยไปเลยห้อยไปด้วยกันไม่ว่าจะเป็นแปดห้าแปดสองแปดเก้าแปดเจ็ดคืออันอันนี้ทุกคนแล้วแต่ทุกคนชอบ แต่แนวทางผมให้ไปแล้วสองคู่คือแปดสองกับแปดห้า แปดสอง แปดห้าอันนี้ต้องติดไว้นะครับทุกคนนะแต่ผู้ใดได้แล้วนะครับพิมพ์ขึ้นมาได้ นะถ้าได้ได้แล้วนะครับพิมพ์ขึ้นมาได้นะครับ ตัวเปิดแปดสองใช่แล้วครับ พิมพ์คำว่าสนใจขึ้นมานะครับ โอเคนะครับอขอให้ทุกคนโชคดีครับไปแล้วนะครับโชคดีครับโชคดีโชคดีทุกคนครับ